สวัสดีค่ะ ศิลปะสร้างสรรค์วันสูงวัยวันนี้ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ขนบพร แสงวณิช สาขาวิชาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมาชวนพวกเราทำกิจกรรม ศิลปะสำหรับผู้สูงวัยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าศิลปะหรืองานศิลปะกันก่อน ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น ที่แสดงออกให้เห็นถึงความลึกซึ้งภายในจิตใจที่ไม่สามารถบรรยายหรืออธิบายได้ จึงแสดงออกโดยใช้สัญลักษณ์ถ่ายทอดออกมาด้วยวิธีการที่หลากหลายนะคะ ศิลปะโดยเฉพาะทัศนศิลป์หรือที่เรารู้จักว่า Visual Arts คือศิลปะที่มองเห็นได้ด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางสายตา รับรู้การมองวัตถุต่างๆที่แสดงออกมา และสามารถสัมผัสได้ด้วยการจับต้องนะคะ เราจะแบ่งประเภทของงานศิลปะด้านทัศนศิลป์ออกเป็น2ประเภทใหญ่นะคะ ก็คืองานทางด้านวิจิตรศิลป์หรือศิลปะบริสุทธิ์ และงานทางด้านประยุกต์ศิลป์หรือศิลปะประยุกต์นะคะ วิจิตรศิลป์หรืองานศิลปะบริสุทธิ์ก็ได้แก่งานประเภทประติมากรรม สถาปัตยกรรม ดนตรี บทกวี โคลงกลอน การแสดงหรือนาฏศิลป์ รวมถึงหนัง ภาพยนตร์ ภาพถ่าย เป็นต้นนะคะ ในขณะที่งานทางด้านประยุกต์ศิลป์ก็ได้แก่งานพาณิชยศิลป์ งานมัณฑนศิลป์ การตกแต่งภายใน ศิลปหัตถกรรม อุตสาหกรรมศิลป์ รวมถึงงานออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ศิลปะสุนทรียภาพ ศิลปะจะช่วยส่งเสริมสุนทรียะสำหรับผู้สูงวัยได้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อย่างเช่น ศิลปะทำให้ผู้สูงวัยได้รู้จักการสำรวจอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของตัวเอง เกิดความผ่อนคลาย ได้ระบายความเครียด ศิลปะยังช่วยพัฒนาสุนทรียะของผู้สูงวัยให้และผู้สูงวัยบางคนอาจค้นพบความสามารถใหม่ ๆ ของตนเองก็ได้นะคะ นอกจากนี้ศิลปะยังช่วยพัฒนาความตั้งใจ ความสนใจ และความพร้อมในการเรียนรู้ด้านต่างๆ การพัฒนาทักษะ การวาดภาพระบายสีหรือทำงานกิจกรรมศิลปะประเภทต่างๆ ก็จะเป็นการพัฒนาทักษะของการใช้กล้ามเนื้อทางสายตา ให้ประสานสัมพันธ์กันกับกล้ามเนื้อนิ้วมือและมือ ให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ความตั้งใจในการทำงานศิลปะ จะช่วยฝึกฝนและส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์ได้ในรูปแบบต่างๆด้วยค่ะ การทำงานศิลปะและมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานศิลปะด้านต่างๆ จะช่วยฝึกฝนความคิดยืดหยุ่น ความจำ การใช้ความคิด จินตนาการ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาความสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ การส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายในการทำงานศิลปะ ยังจะนำไปสู่การเห็นคุณค่าในตัวเองสำหรับผู้สูงวัยด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามการทำกิจกรรมศิลปะทั้งหลาย จะมี ประโยชน์ในเรื่องของการฝึกสติ เพื่อพัฒนาความคิด การเข้าสังคม รวมถึงพัฒนาอารมณ์ให้ผู้สูงวัยมีอารมณ์ที่มั่นคงขึ้นด้วยนะคะ กิจกรรมศิลปะ สำหรับวันนี้ที่จะมาชวนทำก็คือกิจกรรม Blind Contour Drawing นะคะ กิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดการสังเกต มีการฝึกสติ การคิด แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อนิ้วมือ มือให้สามารถทำงานประสานสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อทางสายตาได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมกัน เรามาดูวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำกิจกรรม Blind Contour Drawing กันก่อนนะคะ ในกิจกรรมนี้จะใช้กระดาษ A4 สีขาวจำนวน 3 แผ่นขึ้นไป เราอาจจะใช้กระดาษถ่ายเอกสารที่มีความหนา 80 แกรมขึ้นไปก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือปากกาสีเข้มขนาด 0.5 หรือ 0.7 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ถนัดการใช้ปากกาก็สามารถใช้ดินสอที่มีความดำขนาด 2B ถึง 4B ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกระจก หรือเราอาจจะใช้มือถือที่สามารถปรับโหมดให้เป็นโหมดถ่ายแบบเซลฟี่ก็ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกระดานสเก็ตหรือกระดาษรองวาด ขนาด A4 หรือใหญ่กว่า A4 ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้กระดานที่มีความแข็งที่จะรองกระดาษ A4 สำหรับวาดก็ได้เช่นกันค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือคลิปหนีบกระดาษจำนวน 2 ตัวนะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมกัน เรามาดูคำอธิบายขั้นตอนการทำกิจกรรม Blind Contour Drawing ให้เข้าใจก่อนนะคะ ขั้นเตรียมก็ให้เตรียมวัสดุและอุปกรณ์ทั้งหมดเอาไว้ คือนำกระดาษ A4 จำนวน 3 แผ่น มาหนีบลงบนกระดานสเก็ตให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมปากกาสีน้ำเงินหรือปากกาสีเข้มขนาด 0.5 ถึง 0.7 มิลลิเมตร จำนวน 1 ด้าม หรือจะใช้ดินสอ 2B ถึง 4B จำนวน 1 แท่งก็ได้นะคะ เลือกใช้ที่เราถนัด เราก็เตรียมกระจกหรือมือถือที่ปรับโหมดสำหรับเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพตนเองเอาไว้ ตั้งเวลาไว้ 25 นาทีด้วยนะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว ขั้นทำกิจกรรม ก็เริ่มกดเวลา 25 นาที แล้วเริ่มวาดหน้าตัวเองโดยไม่ยกมือและไม่มองมือตัวเองขณะวาดนะคะ ขณะลากเส้น สามารถลากเส้นกลับไปกลับมาได้ แต่พยายามย้อนไปย้อนมาให้น้อยที่สุด และไม่ให้เส้นขาดออกจากกันนะคะ นอกจากนี้ขณะที่ลากเส้นแล้ว ยังสามารถใช้น้ำหนักที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือไม่ต้องลงแสงเงาในภาพนะคะ กิจกรรมนี้ให้วาดภาพหน้าตนเองจำนวน 3 ภาพ แล้วก็ใส่หมายเลขตามลำดับที่วาดนะคะ ไว้ตรงมุมล่างด้านขวามือนะคะ ในขั้นสรุปก็ให้นำผลงานทั้ง 3 ภาพมาวางเรียงตามลำดับ แล้วถ้ามีมือถือก็ที่สามารถถ่ายภาพได้ก็ให้ถ่ายภาพผลงานทั้ง 3 ชิ้นจำนวน 1 ภาพ ถ้าหากเราไม่มีมือถือให้ดูภาพทั้ง 3 ภาพแล้วสังเกตสิ่งที่เหมือนกันในภาพนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกภาพที่ตัวเองชอบที่สุดมา 1 ภาพ แล้วนำเสนอภาพด้วยวิธีการเขียนอธิบาย หรือพูดเกี่ยวกับภาพที่เลือกก็ได้นะคะ มาดูภาพขั้นตอนการทำกิจกรรม และดูวิธีการทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพที่ 1 ก็จะเห็นได้ว่าเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลักษณะนี้ เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว ปรับมือถือให้เป็นโหมดเซลฟี่และตั้งท่าสำหรับการวาดภาพนะคะ ในภาพนี้ที่นำเสนอครูจะชี้ให้เห็นว่ามีวิธีการทำยังไงเพิ่มเติมนะคะ อย่างภาพนี้เนี่ยครูใช้สายตาเริ่มที่ปลายหางตา เราจะเริ่มที่จุดไหนก็ได้นะคะ ตามความถนัด เมื่อเราตั้งจุดเริ่มต้นได้แล้ว ให้เราใช้ปากกา วางมือลงบนกระดาษ แล้วก็ให้ความรู้สึกอยู่ที่ปลายปากกานะคะ มองมาที่จุดเริ่มต้น อย่างภาพนี้เริ่มจากปลายหางตา แล้วใช้สายตามองไปรอบขอบวงหน้า พร้อมกับลากเส้นนะคะ ลากขึ้นมา ลูกตา วนออกมา ลงมา ลงมาที่ริมกลางปาก แล้วก็ย้อนขึ้นมาที่ริมฝีปากบน ลงมาริมฝีปากล่าง ตอนนี้มือครูกำลังลากไปพร้อมๆกันกับมือข้างซ้ายที่วนให้ดูนะคะ วนเป็นลูกตา ออกมาตรงคิ้ว จมูก ลงมา แล้วก็ขึ้นมาที่สัน ขึ้นมาข้างบน แล้วก็ลากออกมานะคะ พยายามให้เส้นเนี่ย จบลงที่จุดสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้3ภาพ วิธีนำเสนอผลงานทั้ง3ภาพก็คือ เลือกภาพนี้ใน3ภาพนี้คุณเลือกภาพที่2นะคะ ก็เลือกภาพที่2มานำเสนอเพียงภาพเดียวนะคะ ในช่วงของการนำเสนอคือช่วงของการสะท้อนคิดและสืบสอบสุนทรียภาพ เราสามารถเขียนสะท้อนความคิด หรือพูดในลักษณะของสุนทรียสนทนาก็ได้นะคะ ในการเขียนและการพูดเนี่ยให้พูดถึงความรู้สึกก่อนทำกิจกรรม ระหว่างทำกิจกรรม แล้วก็หลังการทำกิจกรรมนะคะ ในส่วนของการทำสุนทรียสนทนาหรือการพูด เมื่อมีคนหนึ่งพูด เพื่อนทั้งหมดให้ฟังอย่างตั้งใจนะคะ กิจกรรมนี้จะส่งเสริมการเห็นคุณค่าในตนเองอย่างไร ศิลปะกับการเห็นคุณค่าในตนเองมีความสำคัญอย่างไร การเห็นคุณค่าในตนเองก็คือการที่เราพิจารณาตนเอง ประเมินตนเองในเรื่องของความสามารถ ความสำคัญ ความสำเร็จ แล้วก็ ตัดสินคุณค่าของตนเอง ตามความ รู้สึก ตามทัศนคติที่มีต่อตนเอง ให้คนอื่นได้รับรู้ผ่านการพูดหรือทำพฤติกรรมต่างๆนะคะ ศิลปะ กับโรคซึมเศร้ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เนื่องจากโรคซึมเศร้ามีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ คนเรามีความคิดเชิงลบกับตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง บางครั้งก็โทษตนเองในรูปแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่มีสมาธิและไม่มั่นใจในตนเอง โรคซึมเศร้าจะเป็นโรคที่พบได้บ่อย และเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคทางกายด้านต่างๆนะคะ การนำศิลปะไปใช้ เพื่อส่งเสริมคุณค่าในตนเองจะช่วย บรรเทาเบาบางในเรื่องของ การโทษตนเอง การไม่เห็นคุณค่าของตนเองนะคะ วัตถุและสีสันที่สดใสรอบตัวเราจะช่วยฟื้นฟูร่างกายและความรู้สึกของเราได้ดีขึ้น อันนี้เป็นแนวคิดของ Florence Nightingale ที่มีมานานเกี่ยวกับเรื่องของความงามที่อยู่รอบตัวเรา ที่จะช่วยแบ่งฟื้นฟูและช่วยพัฒนาร่างกายและจิตใจให้คนที่ป่วย มีการฟื้นฟู มีการปรับ ที่ดีขึ้นนะคะ ในปัจจุบันเราก็รู้จักในเรื่องของ Art Therapy หรือศิลปะบำบัดนะคะ Art Therapy หรือศิลปะบำบัดเนี่ยมีมานานแล้วนะคะ ผู้ที่นำ Art Therapy เข้ามาก็คือ มาร์กาเร็ต นัมเบิร์ก ซึ่งเป็นนักการศึกษา นักจิตวิทยา ศิลปิน และนักเขียนชาวอเมริกัน ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับศิลปะบำบัด และได้บัญญัติศัพท์คำว่า Art Therapy หรือศิลปะบำบัดขึ้น โดยเน้นความสัมพันธ์ระหว่างสาขาวิชาจิตวิทยา ศิลปศึกษานะคะ ต่อมา อีดิธ เครเมอร์ ซึ่งเป็นศิลปิน ครูศิลปะ และนักศิลปะบำบัดชาวออสเตรีย ก็ได้บัญญัติศัพท์คำว่า Art as Therapy ขึ้นมา โดยเน้นที่กระบวนการสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบำบัด นอกจากนี้ก็ยังเน้นในเรื่องของหลักการปฏิบัติ และให้ความสำคัญกับกระบวนการทำงานทางศิลปะด้วยเช่นกัน ในปัจจุบันได้นำแนวคิดของทั้งมาร์กาเร็ต นัมเบิร์ก แล้วก็อีดิธ เครเมอร์ มารวมกัน เพื่อนำไปใช้โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อการรักษาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ ส่วนประเทศที่มีการนำศิลปะบำบัดไปใช้มากก็ได้แก่เยอรมนี อังกฤษ อเมริกา ญี่ปุ่น และก็เกาหลี เรามาดูในเรื่องของหลักการสำคัญของศิลปะบำบัดกันนะคะ ศิลปะบำบัดจะช่วยให้เกิดความมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเอง นอกจากนี้ยังช่วยระบายความเก็บกดหรือความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความคับข้องใจในด้านต่างๆ โดยนักศิลปะบำบัดจะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการกระตุ้นให้บุคคลระบายความรู้สึก นึกคิด ผ่านการทำงานศิลปะที่หลากหลาย หรือทำงานศิลปะที่ตนเองถนัดและพึงพอใจนะคะ กระบวนการศิลปะบำบัดเนี่ยจะเป็นวิธีการสนับสนุนให้ ผู้ป่วย มีความเป็นตัวของตัวเองเพิ่มมากขึ้น เป็นการกระตุ้นให้ผู้ป่วยพัฒนาความรู้สึกที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของตัวเอง และส่งเสริมให้เกิดการเห็นคุณค่าในตนเอง อย่างมีความสุขตามความเป็นจริงนะคะ ความสำคัญของคุณภาพชีวิตจะมีผลต่อ การใช้ชีวิตคนเราอย่างไร เนื่องจากคุณภาพชีวิตจะประกอบด้วยสุขภาพ สุขภาพจิต ความสัมพันธ์ทางสังคม และสภาพแวดล้อม การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์ของจุดมุ่งหมายของบุคคล และความคาดหวังรวมถึงมาตรฐานที่บุคคลนั้น กำหนดขึ้นนะคะ คุณภาพชีวิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งจึงขึ้นอยู่กับ บริบททางสังคม วัฒนธรรม แล้วก็ค่านิยมในระยะเวลานั้นด้วย แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นก็คือศิลปะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้มีสุขภาวะ และนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เนื่องจากศิลปะจะทำให้เราเข้าใจตนเอง เข้าใจชีวิต ช่วยให้บุคคลมีความผ่อนคลาย มีอิสระในการแสดงออก แล้วก็ช่วยถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในด้านต่างๆ เมื่อได้ทำงานศิลปะแล้วทำให้เกิดความมั่นใจ ในการแสดงความคิดของตนเอง สามารถคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆได้นะคะ อย่างเต็มที่แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ศิลปะสร้างสรรค์วันสูงวัยในครั้งนี้ ก็หวังว่ากิจกรรมศิลปะจะช่วยส่งเสริมสุนทรียภาพ การเห็นคุณค่าของตนเอง ที่นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ตามที่แต่ละบุคคลกำหนดไว้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานศิลปะนะคะ สวัสดีค่ะ